รถไม่แดงจะมีแรงทำงานได้ไงครับ กับคันนี้เลยนะ หายากมากๆเลยครับ สีสันสวยงามเป็นรถมือเดียวเท่านั้นกับ isuzu mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ เป็นตัวท็อปขับ สอง รถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะครับ รถใช้งานน้อยนี่ได้ชุดแต่งรอบคันมาให้แบบนี้เลยนะครับ นี่มาดูด้านข้างของเขาล้อแม็กขอบ ยี่สิบ สเปคเดิมนะ แต่ที่ใหม่คือยางใหม่แกะกล่องทางร้านมาเปลี่ยนให้นะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะ ภาษีพรบหมดนู้นเลยปี หกเก้า นะครับ เข้ามาดูภายในกันต่อนะครับ นี่ภายในของเขาสภาพดีมากๆเลยนะเบาะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยฉีกขาดนะครับเบาะของเขาเป็นเบาะ Coolmax นะครับสะท้อนความร้อนให้เลยนะ นี่คอนโซลด้านหน้าของครับ ไม่มีริ้วรอยนะ หน้าจอ touch screen มาให้มี navigator มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ โอ้โห เบรกมือไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control มาให้ คันนี้รถใช้งานน้อย ไมล์แท้แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นี่เป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวเท่านั้นนะครับ นี่มีคู่มือการใช้งานอยู่ครบครันแบบนี้ และที่สำคัญนี่ใบห้อยคอครับ ของศูนย์อีซูซูเลยล่าสุด ทางร้านไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้อีก หมื่น โลใช้ฟรีๆกันต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันที่ด้านหลังนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห สภาพด้านหลังคือเบาะใหม่มากๆนะครับ ฝ้าเพดานนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะ สะอาดสะอาดมากๆเจ้าของเดิมดูแลดีจริงๆ และมีโคมเข้ารูปแบบนี้สวยๆให้รอบคันเลยนะ ดูต่อกันที่รอบคันคันนี้นะครับ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะ รับประกันการันตีให้เลยเลขไมล์แท้ด้วย คันนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าสวยๆแบบนี้นะครับ มาดูกันภายในโอ้โห ผมเข้ารูปแบบนี้ยังอยู่ในสภาพดีและสวยมากนะครับ หัวน็อตเดิมนะ ตะเข็บเดิมชุดแต่งมาให้แบบนี้รอบคันมีท่อหลอกด้วยนะ คันนี้รถบ้านมือเดียวเท่านั้นกับค่าตัวของเขาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครซื้อสดก็ไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนคร่าวๆแค่ หมื่นห้าพัน กว่าบาทสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวสไตล์แบบนี้นะครับ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu เองนะครับ Pajero อีกก็เยอะแยะ เข้ามาเลือกชมเลือกสรรที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองได้นะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ